อ่ะสวัสดีค่ะพี่น้อง ตอนนี้อยู่ในช่องของติ๋ม กุสุมา ลำเพลิน Official ค่ะ อ่า ค่ะอีน้อยๆอีน้อยๆมาแล้ว
แม่ แม่ความผิดมา
เอาเรื่องขึ้นมาเสนอ เดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ๆมาสารภาพนี่หมายถึงอหย่าง อยู่ๆกับมาสารภาพว่าเห็นความผิดมาพะนะ
มันไม่เห็นความผิดมา
เออเออเออเห็นความผิดมาพะนะ
มันไปเห็นความผิดมาเหมือนคืน
เออเออ ว้า <laughs> เออวันแม่เหรอ <laughs> ไหววันแม่ เออเออเออ
บ่บ่ได้ใส่งบบ่ได้ใส่
เอ
โอ้ยมีความสุขหลายๆลูกหลานอายุมั่นขวัญยืนร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงเด้
อ เออแบบมาไหววันแม่พี่น้อง
อแม่ก็บ่ได้มีหยังให้ วันแม่ต้องพาแม่ไปเที่ยวแม่นบ่
วันแม่แม่ต้องพาลูกไปช้อปปิ้ง
เออ ตอนเย็นไปตลาดต้นตาล
ตลาดต้นตาล
อืม
ไหวปีนี้ก็ขอไหวแม่แทนแม่แม่พ่อแม่แม่ มีโอกาสได้ไหว
เพราะอันนี้มีฟุตซอลหรอบ่คะ
บ่รู้บ่แม่นอันนี้ก่อนบ่จังมีผู้ซอ
ไอแพงบ่มีฟุตซอลหรอบ่ม
มีความสุขหลายๆเจี ริญ
นี่
ขอให้ลูกมีความเจริญรุ่งเรือง ให้มี เอฟ ซี พ่อพ่อแม่แม่รักตลอดไป support ตลอดไป อย่าเฮ็ดให้เพิ่นผิดหวังล่ะค่ะสร้างผลงานให้เพิ่นได้ชื่นชม
อันนี้ถามให้แล้ว
เทิงน้องหยกนำเทิง
บอสน้อยบอสน้อยของเราบอสเอาฟังเด้อ
หุ่งบ่ย่างไปบ่หัน ป้าไม่ไหวแม่ติ๋มป้า
ดูว่าบอสน้อยของเราจะอยู่สีอะไร
คือปิ้งไอเดียได้คือปิ้งไอเดียได้ปะแล้วเห็นน้องใหม่บ่
คุณพี่มีความคิดขนาดนี้
ก็น่ะ
ว่าจำเป็นต้องลงทุน นี่
<laughs>
พี่ลำแพนสีอะไรคะ
<laughs>
คือหยังอ่ะ
คนละกองเสียทั้งเครื่อง
น้องเป็นกองเชียร์ให้
เอากีฬาอย่างคือไม่เหล็ก
เล่ พ่อปุ้ยน่ะ
อย่าง
ต้องไหวทั้งวันพอกับวันแม่เพราะว่าเธอ
เออ
พ่อปุ้ยน่ะ เป็นพ่อก็พอแล้ว
เออเออ เออทั้งแพรทั้งมอ
บ่ได้พ่อปุ้ยต้องเป็นพ่อ
เอาแต่แล้วเขาก็หักพ่อพ่อปุ๋ย
<laughs>
หนูก็ฮักคือกันนะพ่อ
แห้งแห้ง
หนูฮักแฮงแฮงตอนนี้หนูอยากฮักหลาย
เออ
ตอนนี้หนูอยากรักมาก
ดึง
มันจะรัก
ดึง
แม่มันรักไป
ดึง
มันจะรักแหวน
รักกันทำไมอีกอย่างนั้นอ่ะ
เออ
มันจะรักแหวนคอย
<laughs> เออ
รักเดี๋ยวมันเป็นรักนี่รัก
เออเออเออ
รักจริง
อืม
มาเลยไปเจอ มึงเกิดกับเป็นหู้เด้ บ่เป็นหยังดอก
เดี๋ยว
หนู หนูแม่หนูหนูเลยค่ะ นี่ เดี๋ยวจะส่งฟ้าใสให้เป็นมือประตู
ลูกๆเครื่องดื่มเราเต็มตรงนี้เลยนะ กินได้ตลอดเลยนะเนี่ย
ไม่ยังล่ะพี่น้องทางคุณ
ซอนุชโนนีซอนุชซอนุชใส่หนักใส่หนักซอนุชเสียรัก
เออสาวดนตรีสีส้มเลย อย่างลำเพื่อน
มวนเนาะกีฬาสีกับมวนมวน
ปีนี้ม้วนก็สุปีเลย
นี่ยังเนี่ย
นี่ได้นะฟุตบอลไหม
เมืองเนี่ย ว่าสิซื้อมาให้น้องน้ำอีกอยู่แต่ว่า
ใครตัวนี่รองเท้านี่แม่งติดรถอยู่
น่าจะซื้อมาเนี่ย
เออ ถุงเท้าอีหลาบ่ได้ซื้อมา
ซื้อมานั่งหัวจะใจเทียเดียว
ว่าเป็นหยังมากเลยใส่สองปีแล้วนี่
ย่างไปเอาเกือบให้อยู่เทิงรถ พอก็ใส่เทียงพวกสองเทียไปนี่
ตลาดนกฮูก
ที่ไปซื้อที่ตลาดน้องหงเห็นมา
แม่น
อ่ะปั๊บ ฮัดนี่อ่ะแปะแปะแป๊บแป๊บ เตะจุดโทษเตะจุดโทษเด้อฮัด
ไปเลยไปไปเตะอีหลี
เตะจุดโทษเด้อเอมี่เอมี่เตะจุดโทษเอาไปเตะจุดโทษเตะจุดโทษเนี่ย เอาเซ่เอาเซ่ เออพี่น้อง ตอนนี้กำลังจัด เอ่อ สนามวอลเลย์บอลนะคะ อ่ะ อืมลูกสาวมาฝากกระเป๋าแล้วพี่น้อง <laughs> เมื่อคืนเมื่อคืนมันซ้อมใหม่มันก็ลืม <laughs> เมื่อคืนมันซ้อมมันก็ลืมกระเป๋า ลืมตัวอย่างเลยว่าแพ้กันอ่ะ <laughs> ไปเอาอย่างมาใส่ มึงดู มี <laughs> เออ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  อืม ดีได้ไม่เกิดประใบใส่นั่นเตะบอล ไปหาไห้ในรถยั่งอีหลีเกือบพ้นนั่นแหละวะ <laughs> คือสวยแท้โอ้ยแต่ว่ามันขั้นเด้อไปตะขั้นให้ผมก็เลย
นี่ตม
อีหลาอีหลาติว่าไหนอยู่บ่
หนูไม่ได้เตรียมวอลเลย์หนู
เออเออว่าสิว่าอยู่ติ อ่ะลองเตะบอลนะไอ้จุดโทษจุดโทษเตะจุดโทษด้วย อะไร ทดสอบทดสอบเตะจุดโทษ โอ้ เออไปเออเอาให้โซเออเออเออ เหมือนคนป่าเลยดู คือคนป่าเลยเหรอ
อุ้ยลืมใส่ค่ะ
ล่างแค่เทียบป่ะเลย
ราคานี่เพิ่ง
เสียน้ำมัน
ถ้าเขาเตะตีเปล่าบ่ ลื่นน่ะ ฮะ
เตรียมกระบะให้หน่อยค่ะกระบะนะคะ กระบะเดี๋ยวกระเทยจะเดินไปตรงนั้นเตรียม
จะมาเปลวยังมาใส่เด้อสิเออเอา
เอากองเชียร์มา
หาวหาวเด้อหยก
สีเลย มาดูมาดูคู่แข่งเลย
หาวคัก มึงอย่าเป็นลมแล้วแลนไปแลนมา โอ้ยเพิ่นเหยียดกล้ามเนื้อเนาะเอาไป เออครับ เออ เออ เหยียดเหยียด
นะชนีแพ้เท่านั้นนะลูกโกชนีแพ้เท่านั้นนะ โซ่โซ่มาหาครูไก่หน่อยโซ่
หาผู้ใด
โซ่กับโซ่มาหาครูไก่หน่อย
ตั้งเน็ตบ่ทันได้แล้วอยู่พี่น้อง
เปลี่ยนโฟมค่ะ
ไปว่าข้อยสิเซาถ่ายแล้วเดะนี่มันหลายคลิปแล้วมื้อนี้ข้อยขี้คร้าน
เปลี่ยนโฟมเปลี่ยนโฟม
ก็เลยอดใจบ่ได้ไปถ่ายเดี๋ยวไปถ่ายอีกเที่ยตอนอีน้อยเตะบอลเนาะ สิท่าเบิ่งว่ามันเตะบอล
กองเชียร์สีส้มกับสีน้ำเงินนะคะ
เพิ่นเอาดอกไม้เอาดอกไม้อยู่นี่แหละให้น้องหยกมาไหว้แม่จั่งได้คิดพ้อ ข้างหลังเขาเตะอะไรอยู่ข้างหลังอ่ะเขาเตะฟุตซอลเหรอ
อีโต้ กินข้าว กินข้าว ไปไปไทยเอ็มวี ไปคุ้มไปคุ้มเขาไทยเอ็มวี
อ๋อเขาเจ้าเตะเตะฟุตซอลอยู่สนามหญ้าทางหลังเวทีพุ่นตัวนี้
เอาเลือดสี
อ่ะค่ะพี่น้องเดี๋ยวคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ค่ะเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะครับตอนนี้น้อยเตะบอลนะจ้าเดี๋ยวดู <laughs>